สวัสดีครับ วิดีโอสอนใช้งาน Odoo Portal นะครับ ตอนนี้จะมาต่อกันเรื่องการสร้าง Product เป็นตอนที่ สอง นะครับ หลังจากที่เราได้เขียนกรอกข้อมูลหน้าแรกไปแล้วนะครับ จะเข้าไปสู่หน้าที่ สอง ครับ Inventory ตัวนี้นะครับเป็นเล้านะครับในการซื้อขะหรือว่าผลิตหรือว่า Made to Order นะครับ ตรงนี้เราขอข้ามไปก่อนนะครับ จะเป็นในส่วนของการเสริมนะครับ เพราะว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการสั่งซื้ออัตโนมัตินะครับ เรามาดูกันที่ internal category นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ก็คือการจัดหมวดหมู่ของสินค้านะครับ ไม่ใช่แค่เป็นแค่หมวดหมู่เฉยๆนะครับ เพราะว่าการจะเกี่ยวพันกับการลงบัญชีด้วย Odoo จะมองการลงบัญชีเป็นรายหมู่นะครับ หรือว่ารายตัวก็ได้ แต่ว่าถ้าเราลงรายตัวเนี่ย กรณีที่เรามีสินค้าเยอะๆเนี่ย เราก็ต้องมาเซตบัญชีตามแต่ละสินค้าทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นการเซตให้มันเป็นหมู่เดียวกันลงบัญชีเหมือนกันเนี่ย ก็จะช่วยลดระยะเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการเลือก internal category เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ อย่างเช่น all นะครับ all นะครับ หรือว่า sellable นะครับ ก็มี raw mat กับ manufacturing มาให้ ซึ่งรายการพวกนี้เนี่ย เราจะได้มาก็ต่อเมื่อเราได้ลงโมดูล ดี ที อาร์ Demo for Accounting นะครับ ถึงจะได้ข้อมูลพวกนี้มา ซึ่งโมดูลตัวนั้นเนี่ยจะทำการผูกขาบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง Category แบบ all เนี่ยจะเป็น Category แบบ periodic นะครับ หรือว่าเราจะเลือกแบบ sellable ก็ได้นะครับ เป็นการลงบัญชีแบบ perpetual นะครับ กรณีที่เป็น raw mat นะครับ ให้เราเลือกการลงบัญชีแบบ raw material นะครับ หรือว่าเป็น เอฟ จี นะครับ ก็เราก็เลือกเป็น manufacturing อย่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ iPhone ของเรานะครับ เป็นประเภทแบบ sellable นะครับ เราต้องการ track สินค้าตัวนี้ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมีมูลค่าที่สูง แล้วก็ cost ที่นำเข้ามาเนี่ยสูง มีผลต่อสต็อกของเราแน่นอนเมื่อถ้ามันหายไปนะครับ เราจะเลือกแบบ sellable ตัวข้างๆนะครับ tracking ตรงนี้จะเป็นการใส่ lot serial number นะครับ ในกรณีที่เรารับเข้ามา หรือว่านำไปนำสินค้าเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้า ในการตรวจนับสินค้าเนี่ยจะต้องตรวจนับถึงระดับ lot หรือว่าระดับ serial number ซึ่งตรงนี้จะขอเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวเล้าตัวนี้ เราลงมาที่ vendor ตรงนี้นะครับ vendor ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการใส่ข้อมูลของผู้ขายนะครับ เพื่อที่จะระบุมูลค่านะครับ สินค้าเป็นราคาขายของ อ่า vendor นะครับ เช่น vendor เจ้านี้นะครับ ดี ๆ ถ้าเราซื้อ iPhone จำนวน หนึ่งร้อย เครื่องขึ้นไปนะครับ เราจะได้รับราคามากกว่า หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นต้นนะครับ มีผลตั้งแต่ต้นปีนี้ถึงสิ้นเดือนมกราเป็นต้นนะครับจำนวน lead time ที่ส่งนะครับ ปกตินะครับ ช้าสุดก็คือทั้งหมด สาม วันเป็นต้นนะครับ จากนั้นกด Save and Close นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ